มีน้ำส้มกับโยเกิร์ตนะคะ วันนี้น้ำส้มกับโยเกิร์ตค่ะ น้ำส้ม ทิปโป้นะคะ ทิปโป้ตัวนี้ เอามา รีวิวซะหน่อยนะคะ ทิปโป้ตัวนี้นะคะ ทิปโป้ เห็นไหมคะ ราคาไม่แพงหรอกค่ะ พอเราใส่กับโยเกิร์ต แล้วก็ดื่มนะคะ ตามประสาของคนมีอายุนะคะ เรา ต้องช่วยเหลือตัวเราเองให้มี สารธาตุอาหารให้ครบนะคะ แล้วก็ ในร่างกายเรากินอาหารมาก มาใช้ชีวิตมา ทั้งหมด ห้าสิบสี่ ปีแล้วนะคะ ปีหนึ่งก็ สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ แล้วเราก็ กินสารพัดอย่างมาสะสมในร่างกายเรามาก บางสิ่งบางอย่างก็ยัง วนๆแล้วก็สะสมอยู่ในนั้นนะคะ สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ คูณ ห้าสิบสี่ ปีนะคะ ก็ใช้ชีวิตมามา หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ด ร้อยสิบ วันแล้วนะคะ เกือบ สองหมื่น วันแล้วนะคะ เหลืออีกประมาณ สองร้อยเก้าสิบ วันก็จะครบ สองหมื่น วันนะ จริงๆนะคะ เราก็คิดว่าเดือนหนึ่งมี สิบสอง เอ้ย มี สามสิบ วันใช่ไหมคะ สามสิบ วันคูณ ห้าสิบสี่ ได้เท่าไหร่นะคะ สามสิบ วันคูณ ห้าสิบสี่ เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เดือนนะคะ แล้วก็คูณ สามร้อยหกสิบห้า วันนะ เอ่อ คูณอีก สามสิบ ดูซิว่าได้ไหม ไม่ใช่นะคะ ก็ สามร้อยหกสิบห้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ หาร สามสิบ ไม่ถูกนะคะ ทำไม่ เอ่อ คิดไม่ถูกแล้วนะคะ ปีหนึ่งมี สามร้อยหกสิบห้า วัน หนึ่งปี แล้วก็เอา ห้าสิบสี่ ปีมาคูณนะคะ ก็ได้เป็นวันที่เราเกิดมาเนาะ กินไปคุยไปดิ ดิ้งไปคุยไปดีกว่านะคะ <laughs> เป็นคนชอบ ทำตามใจตัวเองนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เราเหลือฝรั่งหนึ่งคนนะคะ ในจังหวะที่มีโควิดเนี่ย ทำให้เราต้อง ดูแลตัวเราเอง กับคนรอบข้างอย่างระมัดระวังนะคะ เขาอยู่กับเรามาสามเดือนแล้วค่ะ ทำยังไงดี จะให้ น่านฟ้าเปิดเขาก็จะได้กลับบ้านเขานะคะ ช่วงนี้จังหวะของ เอ่อพอเรามีโควิดเข้ามาฝรั่งหรือว่าชาวต่างชาติไม่ต้องขอวีซ่าก็ได้นะคะ ไม่มีวีซ่าก็อยู่ได้ เขาให้อนุญาตเพราะว่าน่านฟ้าปิดอยู่เนาะ เรื่องฉุกเฉินเร่งด่วนของชาวโลกนะคะ ชาวโลกเรา เป็นโรคภัยที่อันตรายมากเนาะ แต่ว่า พูดตรงๆนะคะมันยังอีกนานนะคะยังอีกนานมากๆกว่าเราจะรอดพ้นจากตรงนี้ไปเราจะใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งที่เราเป็นอยู่อย่างเงี้ยได้ยังไงนะคะ ดูแลตัวเราเองแบบไหน ดูแลคนรอบข้างยังไงนะคะตามที่สาธารณสุขแนะนำเราก็ทำตามนั้นเลยค่ะ เราก็คิดว่าถ้าเรายังอยู่ในแบบนี้เราจะอยู่กับมันยังไงเราต้องแผ่เมตตาให้ตัวเราเองด้วยนะคะว่าเราควรจะใช้ชีวิตแล้วก็แก้ไขกับสิ่งที่มันเป็นอยู่นี้ได้ยังไงนะ ถ้าเรา ไม่พัฒนาไม่มัวแต่คอยว่าวันหนึ่งมันจะดีมันจะโอเคมันจะเหมือนเดิมมันไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะคะทุกคนอย่าประมาทนะคะมันไม่เหมือนเดิมเราต้องพร้อมยอมรับกับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงมาอยู่กับเราตอนนี้มันจะอยู่กับเราไปอีกนานนะคะ เพราะว่ามันเป็นพาหะจากคนสู่คนเนาะ พูดไปพูดแล้วก็พูดอีกอยู่นี่แหละนะคะแต่มันเป็นความสำคัญนะคะ แล้วก็อย่าโวยวายตีโพยตีพายไปเลยค่ะเพราะว่ามันจะทำให้เราเครียดแล้วก็ทุกข์เปล่าๆนะ ความทุกข์ทำให้คนเรา มีชีวิตที่สั้นลงนะคะ แต่บางคนก็บอกว่าถ้าฉันเป็นโรคป่วยเจ็บปวดป่วยไข้อยู่ฉันมีชีวิตที่สั้นดีกว่านะคะแต่ทำไมเราถึงต้องมีโรงพยาบาลเพื่อรักษามนุษย์เรานะคะมันเป็นเรื่องมนุษยธรรมกับตัวเราเองกับสังคมกับคนรอบข้างแม้แต่ สัตว์หรือว่าสรรพสิ่งทั้งหลายที่เรามันอยู่รอบตัวเรานะคะมันเป็นปัจจัยเป็นปัญหา แล้วก็เป็นประโยชน์ มันอยู่เขาเรียกว่าคุณอนันต์กับโทษมหันต์นะคะ จริงๆแล้วไวรัสตัวนี้เป็นไวรัสที่มีพิษต่อปอดเนาะ พอเป็นมากหายใจไม่ออกก็เสียชีวิตหายใจไม่เข้าก็เสียชีวิตนะคะ แต่ว่าโรคอื่นก็เป็นเหมือนกันนะคะโรคอื่นไม่ใช่เป็นแต่ว่าอันนี้มันเป็นพาหะจากคนสู่คนเนาะแค่ลมหายใจ ที่ คนที่เป็นแล้วคนไหนร่างกายอ่อนแอก็จัดเป็นเลยนะคะเป็นเลยแล้วยิ่งกลายพันธุ์ง่ายๆอย่างนี้เนาะ ทำให้ เป็นปัญหามากๆเลยนะคะทำอย่างไรจะให้มันหลุดออกจากวงจรนี้มันต้องอยู่ที่ตัวเราเริ่มต้นด้วยนะคะ เหมือนกับเราพูดไปพูดมาก็วนอยู่ในวงจรเดิมๆนะคะแต่มันเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งประคับประคองความเป็นสุขภาพของเราทำตามที่สาธารณสุขแนะนำดีที่สุดนะคะ ถ้าเรายังมีโอกาสมีชีวิตอยู่ต่อเราก็จะสร้างความดี มีเมตตาให้กันและกันนะคะ การที่เรา ไม่ เสียดสียั่วยุดูถูกในความเป็นคนรอบข้างหรือว่าเราเอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่นนี้มันก็ไม่ถูกนะคะ เราจะต้องแผ่เมตตานะคะ คนเรามีสิทธิ์ทำความผิดได้เยอะ ถ้าเรายิ่งทำเรื่องมากๆขึ้นก็ผิดพลาดนะคะ การทำ มานั่งคุยอยู่ในจอเนี่ยกว่าจะผ่านตรงนี้มานะคะ โอ้โห ต้องเรียนรู้กฎกติกาของช่องด้วยนะคะ เนี่ยสิ่งที่เราทำช่องก็เป็นประโยชน์ที่เราจะเอามาบอกกล่าวกันนะคะ ว่าสิ่งที่มันมีประโยชน์ต่อกันเอามาคุยกันไม่ยั่วยุไม่เสียดสีไม่เอาภาพความรุนแรง แล้วก็ ใช้คำสุภาพมาเปิดเป็นตัวตนเป็นช่องเป็นคอนเทนต์ของเรานะคะ ค่อยๆทำไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ถ้าเรายังไม่โป๊ะไม่ใช่ <laughs> ก็จะไปได้เรื่อยๆ ยิ่งผ่านมาแล้วยิ่งขอบคุณมากๆนะคะ YouTube ขอบคุณ YouTube จริงๆที่ทำให้เราได้มีโอกาสได้มาคุยกับกล้องเป็นของช่องเราเองนะคะ อยากให้ทุกคน รักษาสุขภาพนะคะ มีโยเกิร์ต นะตัวนี้นะคะ ดัชชี่ตัวนี้นะคะ <laughs> แล้วก็ ตัวนี้นะคะ สองอย่าง ทานพร้อมกันหนึ่งแก้วนะคะ หรือจะสองแก้วก็ได้ต่อวันเป็นเครื่องดื่มที่ดีที่สุด ประหยัดที่สุดไม่ต้องไปซื้อ น้ำปั่นสมูทที่ไหนเลยค่ะ แล้วเราก็ใช้ชีวิตของเราให้มีคุณค่า แผ่เมตตาทุกวันทุกวันให้กับตัวเราเองและคนรอบข้างนะคะ บางทีคนเราที่มีฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงเนี่ย อย่างเนี้ย อย่างเราเนี่ยเป็นคนฮอร์โมนเปลี่ยนแปลง ถ้าคนรอบข้างเข้าใจเพื่อนๆพี่น้องเข้าใจก็ดีค่ะ ถ้าเขาไม่เข้าใจเขาก็ว่าเราเนี่ย เขาก็จะเข้าใจเราผิด แล้วก็จะมีคำถามที่เราบอก ทำไมไม่เป็นอย่างนั้น ทำไมไม่เป็นอย่างนี้นะคะ เราสร้าง ความ เบิกบานให้จิตใจเราได้นะคะ แล้วยิ่งใน YouTube ใน Facebook เดี๋ยวนี้ พ่อแม่ครูอาจารย์จะสร้างเพจมานะคะ สร้างเพจมา เราดูปฏิปทาของท่านนะคะ ว่าท่านเป็นพระปฏิบัติไหม สืบสานพระศาสนาเพื่อความเจริญพยุงพระศาสนาให้อยู่ต่อไหม ท่านสร้างศาสนสถาน เราอยากทำบุญเราก็ส่ง ปัจจัยออนไลน์ไป ในแบงก์ของท่านได้ ท่านก็เอามาทำนะคะ อันนี้มันก็เป็นความหลากหลายนะคะ ความหลากหลายการใช้ชีวิตตั้งแต่เริ่มต้นการกินการมีชีวิตการมีอายุเลยนะคะ อันนี้วันนี้ก็คุยโดยสรุปนะคะว่า เรามีอายุยิ่งเยอะยิ่งสะสมโรคนะคะ เป็นรังของโรคนะคะ แล้วการมีชีวิตเนี่ยมันเป็นความทุกข์ที่เราต้องทุกข์ทนได้นะ มันยิ่งยิ่งทุกข์ยิ่งฉลาดนะคนไม่ใช่ยิ่งทุกข์ยิ่งโง่นะคะ เพราะว่าคนทุกข์เนี่ยจะต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้มันหลุดพ้นตรงนั้นให้ได้นะคะ แต่ถ้าเราคิดว่าเราอยากจะหลุดพ้นในความทุกข์เราก็ต้องสะสมนะคะ อันนี้คือทางโลกสะสมแล้วก็หางานทำให้มันมีงานตลอดเงินมันก็จะสะสมได้เนาะ เหมือนเราอยู่บ้านเฉยๆตอนนี้เราก็ ช่วงนี้เราจะปล่อยให้มันยังไม่มีจนกว่าน่านฟ้าจะเปิดเราก็ค่อยทำมันขึ้นมาใหม่นะคะ ช่วงที่ยังไม่เปิดเราจะไม่ดิ้นรนอะไรเลยนะคะ ก็ซ่อมแซมบำรุงมันไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> หวังว่าทุกคนที่เข้ามาฟังเคยเห็นเคยคุยกันจะได้เห็นหน้าเห็นตากันบ้างแล้วนะคะ วันนี้มาดื่มน้ำ น้ำส้มดัชมิลนะคะ น้ำส้มกับดัชมิลสองอย่างนะคะ แล้วเราจะเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเราจะพบกันอีกค่ะ บ๊ายบาย